เขาเอาเจ้าปลาเนี่ยไปใส่ในกระบอกไม้ไผ่อันใหญ่ๆนะครับเครื่องปรุงทุกอย่างใส่ลงไปแล้วก็ปิดเขาไว้แล้วเขาไปหมกเทออกมาแล้วเป็นอย่างนี้เลยครับโอ้โหคุณผู้ชมครับ
เฮ้ย นี่
รอบจานรอบโลกสัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมมาเยือนจังหวัดแพร่ วันนี้คุณเอและคุณนิรุตจะขอพาคุณผู้ชมมาสัมผัสเสน่ห์ของอาหารชาวแพร่กันครับ ที่นี่ร้านบ้านม่อนนกยูงมีทั้งอาหารไทยและอาหารเหนือตั้งอยู่บนทางขึ้นดอยเล็งหลังวัดพระธาตุช่อแห่และเมนูที่เราจะนำเสนอในครั้งนี้ก็มีแต่ของเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นแกงคั่วเห็ดเผาะ หมกปลาช่อน ไข่ปาล์ม ตำยอดมะพร้าวแต่ละเมนูน่าลองทั้งนั้นเลยเอาเป็นว่าเราไปชิมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ไอ้คนเมือง วันนี้พามา
บ่ใจคนเมือง
เป็นคนอะไรครับ
บ่าวเมืองแปะ บ่ใจคนเมืองเขาบ่าวเมืองแปะแปะเมืองปี
ยิ่งลึกแล้วยิ่งงง
รู้จักก่อนรู้จักก่อนรู้จักก่อนฮู้บ่ฮู้บ่ฮู้
บ่ฮู้
บ่ฮู้ไปห่อโลฮู
ไม่ใช่คน้ละอย่างอันนั้นยูฮู
เหรอ
ไม่ใช่แปลหน่อยเมื่อกี้พูดอะไร
บ่าวเมืองแปะ
เป็น
บ่าวนั้นไม่ใช่คนรับใช้นะบ่าว
ครับบ่าวแปลว่า
บ่าวว่าหนุ่ม
หนุ่ม
คนเมือง แพร่
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดแพร่คุณผู้ชมครับอยู่ที่ร้านอาหารบ้านม่อนนกยูง
นั่นแหละ ว่าม่อนเป็นสูงอะแต่ยังไม่ถึงกับดอยยังไม่ถึงกับภูแล้วก็นกยูงชอบอาศัยอยู่เป็นป่าเป็นอะไร
ไม่ถึงกระดอย ครับ ครับ
เมื่อสมัยก่อน
นี่เป็นอีกหนึ่งร้านที่เราพลาดไม่ได้ที่ต้องมาลองดูครับเผื่อเราเป็นนักท่องเที่ยว
ถ้ามอง
ครับ
จ๋าๆก็คือเห็ดถอบเนี่ย
ใช่ไหมเ
หรือเห็ดเพาะ หรือเห็ดถอบแล้วเขาก็ว่า
ห็ดเผาะเห็ดถอบ
เขาก็ว่าคนเมืองอะเมืองกรุงเทพเนาะ
ครับ
เขาก็บอกว่ามาทำให้ราคาแพง
เพราะว่าคนกรุงเทพมาทานแล้วก็
เมื่อก่อนสมัยนานๆเด็กตอนหนุ่มๆนะ80 120
เหรอครับ
เต็มที่
แล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
หน้าไม่ค่อยมีเดี๋ยวนี้เหรอถ้าหน้าขาดนี่ 1,500 2,000 เนาะ
เห็ดเนี่ยนะ
ใช่
หน้าตา
แล้วก็ปีงมีหนนึงคุณเพาะก็บ่ได้คุณไปเพาะคุณไปปลูกไปอะไรยังไม่ได้
เหมือน รู้แล้วทำไมมันแพงเขาเป็นรสชาติที่คนกรุงเทพหรือคนภาคอื่นทานได้แล้วก็อร่อยไงแกงคั่วเนี่ยรสชาติเหมือนฉู่ฉี่คุณผู้ชมเหมือนฉู่ฉี่แล้วใส่เจ้าเห็ดเนี่ยเห็ดนี้ก็มีความกรอบกรุบเขามีความพิเศษของเขาเห็ดตัวเนี้ยมีกรอบๆแล้วก็จะลูกชิ้นก็ไม่ใช่
แสดงว่าเขาคัด
จะอะไรบอกไม่ถูก
แสดงว่าร้านเขาคัด
ครับ
บางร้านนี่ไปแล้วทานไม่ได้เลย
ขออีกหน่อย เพราะว่า
เคี้ยวหอยจุ๊บเลยยังไงอย่างนั้นเลย
ผม
มันมีหลายๆชั้นเลยแต่ตัวน้ำเนี่ยที่พี่เอ๋ก็พูดเนี่ยมันน้ำแกงคั่วเนี่ยทำให้ผมนึกถึง
เคยซื้อกลับไปกรุงเทพ
แกงคั่วหอยจุ๊บที่เคยอร่อยที่สุดแถวแถวเชียงใหม่นี่ร้านนี้เขาให้แบบไม่เกรงใจเขาให้เห็ดถอบมาเยอะก็อย่างพี่เอ๋ว่าเขาเหมือนพะแนงแล้วก็เติมน้ำลงไปให้มันเยอะหน่อยเท่านั้นเอง
ครับ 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 ครับผู้ชมราดแบบนี้
ยอดมะพร้าวเขาก็นุ่มพอดี เห็ดเขาเนี่ยถอบจริงๆ
ใช้ได้เลย รสชาติ
พี่เอ๋จะไปไหน ดำๆอะไรไปดำๆดีกว่า
นี่มานี่ก็ต้องมาพิซซ่าก่อนเลย
มันคือพิซซ่าที่ไม่เห็นหน้ามันไม่ใช่นะแล้วเขาไม่ตัดเลยพิซซ่าเขาต้องตัดเนาะ
นั่นไงเราตัดดูไหม มันชื่ออะไรเนี่ยมันชื่ออะไร
มันเป็นไข่แล้วมันเป็นไข่ปาล์ม
ไข่ปาล์มอ๋อ
ถ้าลามปาล์มไม่ดีอย่าไปกิน <laughs> ไข่ปาล์มอย่าไปกิน
เดี๋ยวเอาสักครึ่งดีกว่าเดี๋ยว
ผมก็ว่างั้นน่ะ
จะปาล์มไปหน่อย
อย่าสงสัยในตัวข้าพเจ้า
เป็นยังไงครับ
ข้าพเจ้าว่าอร่อย
ถ้าคุณนิรุตบอกอร่อยก็อร่อยแล้วล่ะ
แทบจะไม่มีเนื้อสัตว์มากมายอยู่ในนี้ จะมีผัก เราใช้ความร้อนอ่อนๆไปเรื่อยๆใช้เวลานานมาก
นี่ฮะหน้าตาอาตีอาตีจืดๆเลยคุณผู้ชมครับ
หน้าตาจืด
อาตีมากแต่พอทานเข้าไปเนี่ยเขาเป็นลูกครึ่งระหว่างไข่เจียวกับไข่ตุ๋น เขาผสมกันพอดีคุณผู้ชมครับ
ได้ อันนี้คืออะไรบอกกับตัวปลาช่อนถูกไหม
เป็นปลาช่อนครับ
แล้วมันต้องมาทำอะไรนานก็มีผักกาดขาวแล้วก็มีปลาช่อน
มันไม่
แล้วก็มีเครื่องปรุงเนี่ยมันต้องอะไรนานท้องนาก็อยู่ตรงนี้ทำไม
เป็นลักษณะของการทำปลาให้สุกโดยวิธีของคนแถวนี้แถวนี้มีป่าไผ่เยอะแล้วก็เจ้าไม้ไผ่เนี่ยมีกลิ่นพิเศษมีลักษณะพิเศษ
ก็ทำกันอย่างนั้นนะเอาไผ่มาเป็นฟืน
ไม่ใช่ <laughs> คุณผู้ชมเขาเอาเจ้าปลาเนี่ยไปใส่ในกระบอกไม้ไผ่อันใหญ่ๆนะครับเครื่องปรุงทุกอย่างใส่ลงไปแล้วก็ปิดเขาไว้แล้วเขาไปหมกเทออกมาแล้วเป็นอย่างนี้นะครับโอ้โหคุณผู้ชมครับ
อ้าว เฮ้ย นี่ เนื้อปลาช่อนเขาหวานและไม่ได้กลิ่นคาวไม่ได้กลิ่นไอของขี้โคลนนะแล้วเขาหอมเครื่องเทศของทางเหนือเขา ซึ่งแยกไม่ออกไม่หมด
คนชอบทานเครื่องเทศชอบทานปลาน้ำจืดคุณผู้ชมอันนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับเขามีความหอมของเจ้ากระบอกไม้ไผ่ตลบอบอวนมีความหอมของ
ความเก๋เขานั่นแหละ
กระเพราความหอมของเครื่องเทศที่เนี่ยตลบอบอวนกับปลาคุณผู้ชมมาเลยสั่งเลย
ส้มตำยอดมะพร้าวอ่อนกลิ่นกระเทียมมันลอยมาเลย
โอ้ เดี๋ยวมันติดอันนี้ไปขอโทษเอาคืนมาเฟล แล้วเป็นอาหารทะเลที่ตำลักษณะนี้ให้อร่อยนะครับก็มีความสดถ้าไม่สดแล้วทานไม่ได้เลย
กุ้งสดแล้วก็เขาไม่สุกมากอย่างที่พี่เอ๋ว่าเพราะเดี๋ยวเขาจะมาเจอน้ำปรุงก็เนี่ยพวกมะนาวพวกอะไรไปมันก็จะสุกไปเองแล้วมันจะไม่แข็งไม่ต้องมาลวกกันมากให้มันแข็งอยากจะพูดถึงยอดอ่อนมะพร้าวที่เขามาตำเนี่ย
ครับ
มันผมกินมันแก้วกับถั่วงอก
เขาผสมกันอร่อย
มันอร่อยอะมันอร่อยมากนะมันผสมกันแล้วมันมีหวานหวานเหมือนมันแก้วอ่ะ
ยอดมะพร้าวนี่ปกติจะนิยมเอามาผัดนะคุณผู้ชมครับเอามาตำแบบนี้น้อยมากเนื่องจากต้องใช้ยอดมะพร้าวที่มีคุณภาพพอสมควร
น้อย สรุปแล้ววันนี้เราก็เจริญอาหารอีกรอบแต่ว่า
ครับ ครับ
ถ้าเกิดทีเด็ดของเขาทั้งหมดเนี่ยนะมันทีเด็ดแบบผมตัดสินใจไม่ถูกเลยเราจะทานนี้เล่นก่อนก็ได้หรือว่าจะทานนี้ก่อนก็ได้
ครับ ครับ ทานนี้เล่นก็ได้อันนี้ผมชอบ
ไม่ต้องกิน ทานได้หลากหลาย
ครับ
หนูที่ชอบทานไข่ตุ๋น
ครับไข่เจียวไข่ตุ๋น
ได้เลย ได้เลย
มานี่เลยนี่คือ4เมนูที่รังสรรค์โดยร้านอาหารบ้านม่อนนกยูงคุณผู้ชมครับผ่านมาที่แพร่บริการคุณผู้ชมตั้งแต่มื้อสายๆนะฮะจนมื้อเที่ยงมื้อบ่ายจนถึงมื้อค่ำนะครับลองมาพิสูจน์ความอร่อยแบบฉบับเมืองแพร่ดูรสชาติเป็นไงคุณรู้ครับ
สุดยอดครับ